นี่คือสิ่งที่ฉันค้นพบในตอนที่ฉันกำลังช่วยฮาร์เปอร์เก็บของที่เป็นของเขา เขาเขียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับของเขากับลูกสาวของคุณหลิว
นายควรจะทำดีกับฉันดีกว่า
เป็นอะไรไป ช่วงนี้เธอไม่มีความสุขหรือเปล่า
พ่อของฉัน เขาบอกว่าเขาอยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อทำธุรกิจ แต่ฉันสงสัยเรื่องนั้น เขาเก็บนักศึกษาหญิงไว้ข้างนอก
เธอคิดมากเกินไป พ่อของเธอไม่ใช่คนพรรค์นั้น
นายไม่เชื่อฉันหรอ
ฮ่าฮ่า ฉันจะไม่เชื่อเธอได้ยังไง ฉันเชื่อสิ่งที่เธอพูด
ฮาร์เปอร์รู้ว่าเจ้าของสวนมะกอกปลูกดอกป๊อปปี้ ดังนั้นเขาแน่ใจว่าคุณหลิวไม่มีเรื่องชู้สาว และกำลังทำธุรกิจที่มืดมนและใหญ่ขึ้น พวกนี้คือสถานที่ที่คุณหลิวเดินทางไปบ่อยๆ แสงแดด ความชื้น ภูมิอากาศ และธรณีวิทยา ทั้งหมดนี้สมบูรณ์แบบสำหรับการปลูกดอกป๊อปปี้สีแดง
อะไรนะ เขาปลูกดอกป๊อปปี้สีแดงในสถานที่อื่นด้วยหรอ
ใช่ สถานที่นั้นคือสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัส สถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสหรอ
สถานที่นั้นคืออะไร นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยิน
เอาจริงเหรอ นายไม่รู้จักสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสนี่งั้นเหรอ มันเป็นมหาวิทยาลัยเวทมนต์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอเมริกา
มันมีชื่อเสียงมากที่สุดหรอ ทำไมพวกเขาไม่เข้าร่วมในการประลองวิทยาลัยโลก
นักศึกษาที่เข้าร่วมประลองวิทยาลัยโลกเป็นตัวแทนของประเทศต่างๆ นักศึกษาที่ได้รับคัดเลือกโดยสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสเป็นนักศึกษาจากทั่วอเมริกา สถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสเป็นอาณาจักรอิสระ และไม่ได้สังกัดประเทศใดๆ
มันน่าประทับใจมาก ฉันไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้น วาติกันสีดำปลูกฝังบ่อเกิดแห่งความรุนแรงในมหาวิทยาลัยดังกล่าว
นี่เป็นเบาะแสที่สำคัญมาก ทำไมเราไม่บอกศาลพิพากษาศักดิ์สิทธิ์หรือสหภาพบังคับใช้กฎหมายให้ค้นวาติกันสีดำในคราวเดียว
ศาลพิพากษาศักดิ์สิทธิ์โง่พอที่จะปล่อยให้เจ้าชายเย็นชาหลบหนีจากคุกของพวกเขา นายคิดว่าพวกเขาเชื่อถือได้หรอ สหภาพบังคับใช้กฎหมายของเรามุ่งมั่นมาก แต่มันยากสำหรับพวกเขาที่จะปฏิบัติการในต่างประเทศ
นายหมายถึงอะไร นายต้องการสืบสวนด้วยตัวเองอีกแล้วเหรอ
มันง่ายที่จะตามรอยพวกเขาโดยพวกเราเอง แต่ เราต้องเปลี่ยนตัวตนของเรา ในตอนที่เราไปที่สถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัส
ฉันรู้ว่านายกำลังจะลากฉันเข้าไปในเรื่องนี้
ห้องทำงานคณบดีเสี่ยว สถาบันไข่มุก
พวกนายต้องการไปที่สถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนเหรอ
เรื่องนั้นยากไหม
ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่การร้องขออย่างกระทันหันเช่นนี้ ย่อมนำไปสู่การสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คนทำความสะอาดเป็นไง หรือพนักงานโรงอาหาร หรือยาม มีวิธีที่ดีกว่าไหม มีวิธีอื่น นั่นคืออะไร ตอนนี้พวกเขากำลังจัดงานสัมมนาครูแลกเปลี่ยนที่นั่นในตอนนี้ และครูพิเศษจากสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสจะมาที่นี่หลายเดือนเพื่อสอน เราจะส่งครูไปที่นั่นเช่นกัน เราจะกลายเป็นครูเหรอ ถูกต้อง นายเป็นครูที่สถาบันไข่มุกสองสามวัน นอกจากนี้ ครูมีอำนาจยิ่งขึ้น ดังนั้นนายไม่จำเป็นต้องซ่อนความแข็งแกร่งของนาย คณบดีเสี่ยวยังคงหลักแหลม
ฮ่าฮ่าฮ่า มันน่าตื่นเต้นที่คิดเกี่ยวกับการได้เป็นครูในมหาวิทยาลัย นี่คือสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสหรอ มันใหญ่
นี่เป็นแค่สถานศึกษาจริงๆหรอ
สถาบันไข่มุกของเราธรรมดาเกินไปเมื่อเทียบกับสถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัส
นี่ ออกไปนะ นายไม่เห็นป้ายเตือนที่ประตูหรอ สถาบันศักดิ์สิทธิ์ออรัสไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะ
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเยี่ยมชม
มันไม่สำคัญว่านายมาที่นี่เพื่ออะไร แค่ไปให้พ้น พวกเขาเป็นอาจารย์หรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ